ยี่สิบปีผ่านไปไวเหมือนโกหก
พระโคมพระเจ้าค่ะ วันนี้คงจะเป็นวันที่ครบองค์ราชบุตรปานแดงจะเสด็จสู่พระนครแล้วสิพระเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิข้าเองอยากจะเห็นพระพักตร์ลูกของข้าสักเต็มทีว่าไม่รู้ป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแล้วนี่เมื่อไหร่จะเสด็จมากัน ฐานไปต้อนรับขับสู้แล้วหรือยัง
กล้ามาส่งฐานไปต้อนรับองค์ราชบุตรแล้วพระเจ้าค่ะ
องค์ราชบุตรจะมาแล้วเหรือโคชกิจ
ทุกคนอยู่ในความสงบ
กำลังจะมาแล้วสิน้อง
บัดเพลานี้ ยุพราชปานแดงเสด็จแล้ว เสียงประมือดังสักครั้งต้อนรับครับผู้นำทีมงานลิเกบินได้ น้องนาย เคียงฟ้า
รับรางวัลด้วยครับ
นี่แหละครับผู้นำทีมงานการรำการร้องไม่เป็นสองรองใครครับท่านผู้ชม ศิลปินตัวน้อยๆครับน้องอ่างเปา
ครับขอบคุณเจ้นะครับ ขอบคุณเจ้นะครับ
ศิลปะศิลปินบนแผ่นดินไทย ภายใต้ความดูแลของคุณพ่อบุญเลิศ สี่พี่น้องครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากเจ้นะครับผมที่มอบให้ศิลปินในทีมงานครับผม
งามไหม
นี่แหละครับเพลงน้องนายยุพราชปานแดง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์ราชบุตรปานแดง
โอ้ย ออกมาซะโดนตบเลย พระเอกครับรับรางวัล
คนนี้ครับ หัวหน้าไปรับรางวัลก่อน
ขอบคุณครับ
เอารองหัวหน้าไหมฮะ
ตบกูแล้วได้รางวัลด้วย
นี่ออกมาปุ๊บเดี๋ยวโดนโดนตบเลย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับ
เอารับรางวัลต่อเลยครับ
รับรางวัลฮะรางวัลฮะ รู้อย่างนี้เนี่ยขึ้นป้ายผมซะดีกว่าจะได้รางวัลเยอะๆแบบนี้บ้าง
ครับขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจให้กับหัวหน้าทีม
รวยรวยเฮงๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ ตะวันก้องร้องประกาศนี่หรือไอชาติชายชาญ ไม่สมเป็นเลือดทหาร ที่สืบสาน นักสู้ กูเป็นลูกเจ้า มึงไม่เข้าใจ หรือจึงไม่ไหว คารวะ ไม่มีสติ สัมปชัญญะ มันจะเลยละลบหลู่ ใหญ่มึงช่างกล้า อวดเก่ง ทำไม ไม่เกรงใจกู ทำไมมึงไม่ไหววะ
คิด
ขอบคุณเจ้นะ
ไปต่างๆหลังน้ำตา ลูก มันมาด่า เสียงดัง มันถึงที่สุด จะหยุดยั้ง ไอ้ห่าน มันก็นั่ง ฟังอยู่ เห็นสายตา จับจ้อง พอได้ แต่มองดูเจ้า มันแสนเจ็บ ที่ใจเรา ไม่อาจ จะเล่า ให้รู้ ไอ้ทรรัก กับใคร ไอ้ลูก อักกะ ตันอยู่
ปานแดง ตั้งสติและใจเย็นๆพ่อขอถามเจ้าสักคำหนึ่ง สิ่งใดกันแล้วทำให้เจ้าโกรธ ถึงขนาดตบหน้าหานรงค์ได้ลงคอ ช่วยเร่งบอกให้พ่อเข้าใจหน่อยลูก
เป็นอะไรลูก เมื่อยามที่โลก เสด็จสู่ท้องพระโรงหลวง หมู่มุขมนตรีน้อยใหญ่ ต่างสรรเสริญ อวยชัยถวายพระพร สิบนิ้วขึ้นคารวะ ต่อยุพราชปานแดง แต่ทว่าตรงกันข้าม กับอิสัญชาติไพร่ ที่ไม่ให้ความเคารพยำเกรงด้วยลูกปานแดง ลูกเกรงนักว่า ต่อไปในภายเบื้องหน้า ขึ้นทะเริงทวัญราช ผลัดเปลี่ยนรัชสมัย หมู่โมคมนตรีจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วใครกันเล่า จะให้ความเคารพยำเกรงด้วยจอมราชปานแดง กระหม่อมคิดเห็นว่า คงต้องตัดสินความด้วยหานรงค์ผู้นี้ หวังว่าพระบิดา จะไม่ขัดด้วยน้ำพระทัยของลูก
ปานแดง ฟังพ่อให้ดีนะลูก วันหนึ่งข้างหน้า ลูกจะต้องขึ้นปกครองแผ่นดินแทนพ่อ พ่อเคยบอกลูกเสมอ การเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองพื้นแผ่นดิน ต้องมีทศพิธราชธรรม เมตตาธรรมแก่ทุกคนที่อยู่ใต้เบื้องพยุคลบาทของเรา แล้วนี่หานรงค์ ไม่ใช่บุคคลทั่วไป เป็นถึงบุคคลสำคัญของแผ่นดินยามเกิดศึกสงคราม ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่พระบิดามาโดยตลอด เราต้องมีพระคุณมากกว่าพระเดชนะลูกอย่าใช้อำนาจตัดสิน พ่ออยากให้ลูกคิดดีๆเพื่อตัวของลูกเองในวันข้างหน้า
ฟังพ่อนะลูก ใจเย็นๆลูกลูกใจเย็นๆนะลูกนะ
ด้วยอารามแห่งความปลื้มปิติ โดยที่ไม่ทันฉุกคิด กระหม่อมกำลังชื่นชม ด้วยบุญญาบารมีแห่งพระองค์ท่านยุพราชปานแดง จึงได้เผลอเลย มิทำการคารวะด้วยใจเคารพ ผิดนี้ ก็สมควรแล้วซึ่งโทสานุโทษแห่งพระองค์จะทรงตัดสินพระพุทธเจ้าค่ะ
มึงรับใช้ราชการงานแผ่นดิน มาเป็นรัชสมัยที่เท่าไหร่ มึงลืมจารีตประเพณีหรือหานรงค์ มหากษัตริย์เสด็จสู่ท้องพระโรง สิบนิ้วหาได้ความเคารพยำเกรงไม่ กูไม่พึงปรารถนาที่อยากจะเจรจาด้วยมึง ฟังไว้เถิดไอชาติไพร วันใดที่กูยุพราชปานแดง ขึ้นเสวยทวัญราช พระตรสมัย วันนั้น กูจะเป็นมัจจุมารพิพากษาชีวิตมึง ไป
พระองค์ข้า
ไปก่อนไปก่อนเจ้าอารมณ์ไม่ดี
ของฉันทูลลา
ทำอะไรผิดหนักหนา น่าสงสาร
ใจเย็นนะลูกนะ
องค์สมเด็จราชบิดา และสมเด็จราชมารดา ด้วยครานี้ลูกไม่สบายพระทัยเสียเหลือเกิน ต้องการที่จะประพาสณแนวไผ่ ลูกเกรงนักว่าถ้าครานี้ลูกขึ้นครองราชย์ ด้วยโทสานุโทษที่ยังฝังอยู่ในดวงมนัส ประชาราษฎร์ จะได้รับแต่ความเดือดร้อน สำราญในฤทัยแล้ว ข้าพเจ้าปานแดง จะเล่นกลับคืนพระนครกราบบาทสมเด็จราชมารดาและพระบิดา
เอาเถอะ เมื่อเป็นความประสงค์ของลูกพ่อเองก็จะไม่ขัด ในการประพาสป่าครั้งนี้ พ่ออยากให้เจ้าดูแลตัวเองดีๆแล้วเมื่อ ใจเย็นแล้วสำราญพระราชฤทัยเพียงพอแล้ว รีบเสด็จกลับวังหลวงนะลูกนะพ่อจะรอเจ้าอยู่ที่นี่
เดินทางปลอดภัยนะลูก
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าค่ะการในครั้งนี้ผมฉันไปด้วยพระเจ้าค่ะ
ฝากด้วยนะ
สบายหายห่วงพระเจ้าค่ะ
สง่างามเหลือเกินพระเจ้าองค์ราชบุตรกระหม่อม รอการกลับมาของพระองค์นานแล้วนึกว่าเป็นบุญของเกล้ากระหม่อมพญาคดกฤษพระเจ้าค่ะ
รู้สึกว่าภูมิใจเหลือเกินนะพญาคชกิจ
รีบไปรีบมากระหม่อมเป็นห่วงนะพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ยุบเอ๋ย ยุพราช
มีอะไรหรือเปล่า
พระผู้เก่งกาจ
มีพิรุธนะเราอะ
ในเชิงรบ ศัตรูมากมายหลายร้อง ข้าจะไม่ยอมให้ใคร สยบ ถึงชีพจะดับแน่ดิน ถึงแม้จะสิ้น เป็นศพ ต้องทำเพื่อชาติศาสนา เพื่อปวงประชา อยู่อย่างสงบ
เชิญเสด็จเถอะพระองค์ท่าน
หัวใจ พระดุ หัวใจพระเดือด สมเป็นเลือด นักรบ เป็นเพชฌฆาตมาเฉียบ มีระเบียบ มี ระบบ
กะแอะซะหน่อย
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ลิเกบินได้ มีใจเคารพ
ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงานครับน้องนาย เคียงฟ้าน้อมนำเสนอ
รางวัลนำมา คุณย่าคุณยาย ในโลกออนไลน์ น้ำใจไปจบงาน
ขอบคุณรางวัลทางออนไลน์ด้วย
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอเสียงปรบมือให้หัวหน้าผู้นำทีมงานอีกครั้งหนึงนะครับผม เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะเดี๋ยวมาใช้ไปเป็นเพื่อนสบายหายห่วงพระเจ้าค่ะ